เออ
คำถามปกติทั่วไปวาเลนไทน์นี้เหงาไหม
เออ
ไม่เหงาค่ะ
วาเลนไทน์ activity ปีนี้ของพี่อ้ำทำอะไรคะ
ไม่ทำอะไรค่ะ
อยู่บ้าน
พรุ่งนี้ไปญี่ปุ่นค่ะ
ญี่ปุ่น
อ๋อ
โอเค แต่หัวใจแม่คือแข็งแรงนะคะแม่ค่ะ
ปกติดีค่ะ
ไปเที่ยวกับใครคะพี่อ้ำคะ
เพื่อน20คนค่ะ
ว้าวแก๊งใหญ่มาก
หมี
มีวาเลนไทน์ไทยหรือเปล่าคะหรือว่ายังไง
เออไม่ค่ะเผอิญว่าทุกคนว่างวันนี้ค่ะ
เออ
เอาอย่างนี้ถ้าหนุ่มๆจะส่งดอกไม้มาที่บ้านก็ไม่ได้เพราะเราไม่อยู่แล้ว
<laughs>
ไม่มีใครส่งหรอกค่ะ
จริงเหรอพี่อ้ำ
ไม่มีหรอกค่ะก็มีส่วนมากจะมีน้องๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า ปกติแต่ละปีนี่คือ
แต่ออกฝากบอกไว้เลยว่าปีนี้ไม่อยู่นะคะอาจจะส่งมา
อ๋อ อันนี้บอกใครครับพี่อ้ำ
บอกน้องๆค่ะ
อ๋อ
ส่งมาแล้วอาจจะไม่เจอ
เออถ้ามีใครไปเซอร์ไพรส์ที่ญี่ปุ่นได้ไหมคะพี่อ้ำคะ
ไม่มีหรอกค่ะ
มั่นใจเลยว่าไม่มีแน่นอน
มั่นใจเพราะว่าต้องนั่งรถไปอีก5 ชั่วโมงกว่านั่งเครื่องแล้วต่อรถอีก5
อ๋อ
ชั่วโมงกว่าค่ะ
เออ
เห็นว่าทริปนี้กว่าจะลงตัวค่อนข้างนานหลายคนคิวไม่ค่อยว่าง
ไม่นะคะ
อ้าว
จองมาเกือบปีแล้วมีแค่บางคนค่ะ
อืม เออ
แต่เตรียมกันแน่นทุกคนเนาะ
ใช่ค่ะ
เออเรื่องสกีช่วงนี้นี่คือเป็นช่วงที่พี่อ้ำว่างพอดีหรือยังไงฮะไปสกีช่วงนี้
เขาบอกกุมภาเป็นเดือนที่หิมะสวยที่สุดปุยเยอะที่สุดอะไรเงี้ยค่ะก็เลยว่าไปเดือนนี้
อ่า ค่ะ กลัวเจอพายุหิมะแบบคนอื่นไหมฮะเขาไป
หมู
กันมาแบบหิมะมันตกหนักไงพี่อ้ำ
ไม่ได้คิดเลยอะค่ะ
แม่สตันเลยปกติไปก็คือชอบแบบช่วงนี้อยู่แล้วช่วงหิมะเยอะหนาวๆเอ
ไปกุมภาทุกปีอยู่แล้วค่ะ
นอกจาก skill prop เรา
อ
skill การเล่นเรายังไงบ้าง
ไม่มีการพัฒนา เหมือนเดิม
ไม่มีเรียนเพิ่มไม่อะไรทั้งสิ้นเลยพี่อ้ำ
ก็กะว่าครั้งนี้จะเรียนเพิ่มค่ะ
อ่าจะมีคลิปวิดีโอ reels อะไรให้ดูไหมฮะ ถลายลงมาจากภูเขาอะไรอย่างนี้
ก็ถ้ามีคนถ่ายอะค่ะปกติมันไม่ค่อยมีใครถ่ายให้กันนะคะแต่ปี
เออ
นี้คนไปเยอะมากอาจจะมีคนถ่ายให้
อ่า
ก็ยืนยันว่าปีนี้ไม่เหงาปีนี้ไม่เหงาเพราะอยู่กับเพื่อน
ใช่ค่ะ
อ๋อแต่ว่ากลางปี เลิกเหงาแน่นอนเพราะว่าหมอดูบอกมีคู่แล้ว
เริ่มมี
อ่า
เริ่มมี
เริ่มมี
ไม่ได้ว่ามีแล้ว
แสดงว่าก็ต้องเริ่มตั้งแต่ตอนนี้มันถึงจะแบบว่าปะทุ
เอ๊ะตีเนี่ยพูดไม่เข้าใจว่าเริ่มตอนนู้นพูดถึงมิถุนา
หมายถึงว่าจะเปิดตัวช่วงนั้นหรือยังไงพี่อ้ำ
ไม่ค่ะเริ่ม
เริ่มคุย
อ๋อเริ่มสตาร์ทกลางมิถุนา
อ๋อ คือ
เขียนให้ถูก
ถ้ายังไม่มิถุนา
เดี๋ยวจะหาว่าอาวีนักข่าวพูดไม่รู้เรื่อง
เริ่ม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 
ก็คือถ้ายัง เออ
เริ่มเข้ามา
ถ้ายังไม่มิถุนาคือยังไม่เริ่มคุยกับใครทั้งสิ้นอย่างเงี้ยเหรอพี่อ้ำ
เออ
หรือว่าตอนนี้มีคุยแล้วยังไม่อยากจะแจ้งเดี๋ยวแบบว่า
มันไม่มีหรอก ไม่มีหรอก
อ๋อ
มีเมื่อไหร่ก็จะไม่บอกแน่นอน
เออ อ่า รอบนี้คือพี่อ้ำจะเก็บเงียบเลย
ต่อให้มีก็ไม่บอกค่ะ
ถือเคสหรือว่ายังไง
ไม่ถือเคสค่ะ
ไม่ถึง
อ่ะโอเคแล้วโอเคแล้ว
อุ๊ย พี่ปุ้ยแรงพี่ปุ้ยแรงมากอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่แต่หลายคนก็อยากให้แม่มีไงหลายคนอยากให้แม่มีอยู่แล้ว
อ๋อค่ะ
อืม
รักแม่อยากให้แม่มี
ที่เป็นไรคะ
พี่เอให้กำลังใจพี่เอยังไงบ้างหลังจากที่มีคนเข้าไปขโมยของในบ้าน
อ่า
อ๋อ
เขา
น้องมิดน้องมิด
ที่ไปเจอพี่เอล่าสุดเป็นยังไงบ้าง
จริงๆเขาควรชินได้แล้วนะคะ
ทำไมอ่ะ
เขาโดนบ่อยเหรอพี่อ้ำ
เขาโดนบ่อยนะคะก็ปีที่แล้วที่เราไปวิ่งไปบ้านเขาเพื่อจะมาดูว่าใครเอากระเป๋าเขาไปอะไรอย่างเงี้ยปีนี้ก็จะมาเป็นเสื้อผ้าอีกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อแสดงว่าพี่เอนี่โดนหลายครั้งมาก
คือเขาเป็นคนที่
ใจดีอย่างเงี้ยเหรอพี่อ้ำ
ผู้ให้
เขาจะเป็นเหมือนที่เราเห็นกันอย่างเงี้ยเลยลับหลังเขาก็จะกลับบ้านเขาไม่สนใจอะไรเขาก็ถอดผมถอดเลยเขาก็ทิ้งไว้ถอดเสื้อผ้าเขาทิ้งวางไว้เขาขึ้นห้องแล้วประตูบ้านคงไม่ได้ล็อกอะค่ะอาจจะมีคนเข้าออกก็ลืมแล้วคนนี้เขาคงอาจจะดักไว้
เออ เออเออ อ๋อ อืม
ดักดูตลอดอะ
อืม
มันก็เลยมีการหายได้อะ
เออจริงๆพี่อ้ำเคยเตือนพี่เอไหมว่าเฮ้ยของมีค่าอะไรระวังบ้างนะ
ตอนนี้บอกให้เขาเปลี่ยนเป็นแบบเปลี่ยนล็อกประตูแล้วก็เซฟก็คือ ติดกล้องวงจรปิดเพิ่มขึ้นแล้วตอนนี้ค่ะคืออันนี้โจรก็ต้องบอกเลยว่าอาจจะยากนิดนึงนะคะ
อ่า อืม
เพราะผู้จัดการจะเข้ามาดูแลเต็มตัว
เอ อผู้จัดการอ้ำกลับมาแล้ว
ผู้จัดการอันยังไม่ได้ขโมยเลยอ่ะทำไมโจรมาขโมย
อ่ะแล้วตรุษจีนได้ซองใหญ่ไหมเห็นไป
ตรุษจีนได้ไปเยอะเหมือนกัน
เออ
สวัสดีขนาดนั้นพี่เอรู้บอกอ้าว
คือคิดไว้ก่อนไปแล้วว่าเราซื้อส้มไปฝากเขาดีกว่าเนาะต้อง1,700จำได้ว่าไม่ออกตังบอกเพื่อนผักซื้อส้ม1,700
เออ
999 บาท
เออ
คุ้ม
จ่ายหรือยังพี่อ้ำค่าส้ม
เพิ่งจ่าย
อ๋อ
เพิ่งโอนไปให้เพื่อนอีกคน
อ๋อโอเ
อ่า
แต่
ค
คุ้มค่ะคุ้ม
เราก็เอาซองไปให้เพื่อนๆเยอะเหมือนกันนะครับพี่อ้ำ
โอ้
อืม
วันนั้นแบบดีใจดีเหรอคะหรือว่ายังไง
ไม่ใช่อะอึ้งอะเพราะว่าเพิ่งเดินเข้าบ้านมายัง ถ้าได้กินข้าวแล้วอาจจะไม่ให้ไง
อ่
อ๋อคือช็อกตก
คือยั
า
ใจ
งงงๆอยู่อ๋ออ๋ออะไรอะอะไรเงี้ย
ลงทุน1,700ได้กลับมาเท่าไหร่พี่อ้ำหาวันนั้น
40,000เอง
โอ้ กำไรนอนเนาะ
เป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามาก
แม่เก็งกำไรยังไงคะ
ลงทุน1,700ได้ 40,000
เออคุ้มค่านะคะนักลงทุนที่ดีค่ะ
เราแนะนำวิธีการเทรดตรงนี้ไหมว่า
เออ
คือไม่
มีเคล็ดลับไหมคะมีเคล็ดลับไหม
อ่า
คือเคล็ดลับเรารู้อยู่แล้วว่าคนที่เราจะไปหาเนี่ยเขาเป็นคนใจบุญ
อ่
อ่
ก็
า
า
คือเด็กในสังกัดเรา
แล้วเราก็คิดว่าถ้าเราถือส้มไปตามธรรมเนียมอ่ะต่อให้เขาเป็นคนใต้ไม่ใช่คนจีนแท้
อืม เออ
ตามธรรมเนียมแล้วเขาก็ต้องแบบว่าตบซอง
ต้องให้
ของคืนแก้เคส
เราแต่เขาเตรียมเราตั้งแต่ต้นเลยเราก็ดีใจว่าพี่ไม่ดูแต่เราบอกว่าเราไม่ได้หวังอะไรนะจริงๆเพราะเราได้เขามาเยอะแล้ววันนั้นก็คือเอาแค่ขำๆว่าเราจะไปหาเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่า
แล้วเขารู้ราคาส้มแล้ววันนี้เราเขาจะว่ายังไง
ไม่ว่าไงเพิ่มให้อีกซองอ่ะ
อ๋อ
รู้สึกไงการให้ซองวันนั้นเขาอาจจะหวังให้เราไปเล่นละครให้เขาแบบว่าง่ายๆขึ้น
ก็บอกพี่เอว่าเราขออ่านบทก่อนนะเพราะเรื่องเนี้ยได้ฟังจาก
อืม
คนเขียนบทแล้วมันสนุกมากใช่
อืม
แล้วมันก็ยากมากเลยนะ ยากจริงๆ
เออ
แล้วมันก็ เยอะมากเลยนะแล้วคิดว่าน่าจะแบบ
อืม
เพิ่มค่าตัว
แสดงว่า <laughs> น่าสนใจ
เพิ่มค่าตัว
แสดงว่าการที่พี่อ้ำบอกว่าไม่อยากได้อะไรจากพี่เอแล้วคือหลังจากนี้คือจะไม่รีดไถไม่ขออะไรจากพี่เอแล้ว
เราอย่าไปพูดอย่างนั้นสิแค่วันนั้น
นับจากวันนี้เป็นต้นไป อ๋อ
จบแค่วันนั้นวันนั้นคือวันที่เราไม่อยากจะมารบกวนเขาเลยเพราะรู้ว่าเขาต้องจ่ายเยอะไงวันนั้นคือไม่ได้หวังแล้ววันอื่นเราแกล้งเขาได้ไงแต่วันนั้นคือว่าเขาจ่ายเยอะแล้ว
วันเดียวเลยเหรอ อ๋อ แล้วเราไปทำไมคะพี่อ้ำวันนั้น
เพื่อนไปกันหมดไงเราก็ขำๆว่าถือส้มไปเขาคงให้แต่จริงๆแล้วเราไม่อยากได้เขาหรอก
อ๋อ เออไม่คืนซองอะคะแม่
แต่ละคร
ไม่คืนเพราะเขาเอาเราไปเยอะ
แต่ละครต้องพิจารณาก่อนนะคะ
ละครเหรอคะ
ต้องพิจารณาก่อนใช่ไหมครับ
ละครใช่ใช่กำลังจะเริ่มอ่านบทเพราะตอนแรกมันยากมากเพราะมันงงว่าตัวละครมันเยอะ
ค่ะ แสดงว่ามีใจแล้วนะพี่อ้ำอ่านบทแล้วอะ
สงสารเขาไงเขาก็เยอะไปก่อน
เออ
พี่เอตามส่องตลอดเลยไหมคะว่าแบบเวลาเจอ
ใช่ใช่พี่เอ
ที่จริงเขามีนอกจากยื่นบทมาแล้วเขาแบบว่ายื่นค่าตัวเพิ่มให้เพราะว่า
อยากมีข้อเสนออะไรไหมคะ
เขาตื้อมาหลายปี
แล้วต่อรองไว้ยังไงไหม
พูดเลยพูดเลยพูดเลยออกสื่อออกสื่อพูดเร็ว
ไม่เราคุยกันแล้ว
อ๋อไม่รับ
เออ
ว่าไม่คัดโอ๊ย
ค่าตัว
<laughs> เรื่องเงินไม่ได้เลย
ใจเย็นใจเย็น
ค่าตัว
เออ
ปรับเสียงขอโทษนะคะ
ค่ะค่ะเออเออ
ค่าตัวเนี่ยมันรับอยู่แล้วจากทางช่องใช่ไหม
อ่าซอฟต์มาก
แต่พี่เอเขาก็จะมีซองให้เราว่า
พิเศษ
เท่าไหร่อะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ก็แล้วแต่
อ๋อ
ความกรุณาของพี่เขาแต่เราก็รู้สึกว่าเรื่องนี้มันเหนื่อยจริงๆนะ
เอออย่างนี้มันต้องมีเบี้ยขยันไหมพี่อ้ำอย่างเช่นสมมุติว่าถ้าเป็นฉากดราม่ามันจะต้องมีซองเพิ่มเป็นสองเท่าหรือ
อ๋อย้ำย้ำย้ำเลยจริงๆนะ
โอ้เรื่องนี้ยากมากยากมาก
อะไรอย่างเงี้ย เออเออเออ
ยากมากจริงๆเลยเดี๋ยว
อ๋อมันต้องซับมันต้องเป็น
เอาพอยัง
เออ
น้ำตาหลายรอบ
อ่ะ
มันต้องมีเบี้ยขยันนิดนึงนะแม่เนาะ
พอยังดึกแล้วกลับบ้านยัง
ยังอยู่ได้ค่ะชอบนอนดึกแม่
อ่ะไม่งั้นพี่อัพสรุปว่าตอนนี้มันกี่เปอร์เซ็นต์แล้วที่เราจะตัดสินใจว่า
เออ
เริ่มเปิดใจดีกว่าที่ผ่านมาเราก็ไม่รู้หรอกตอนนี้เริ่มเปิดใจคุยกับคนเขียนบทพี่เขาบอกว่าเขาก็เล่าให้ฟังว่าโอ้โหมันสนุกมากสนุกมากจริง
เออ
สนุกมากจริง
แต่ใจแม่คืออยากเล่น
แล้วมันก็ยากมากด้วย
ใจพี่อ้ำคืออยากเล่นละ
ดราม่ามันหนัก
เออ
มันยากมาก
ไม่อยากเล่นเออ
อ่า มันต้องหนักตามดราม่า
ต้องตัด
คือ
อืม
มันยากบางอย่างที่อ้ำแบบมันยากอ่ะ
อ๋อมันยาก
มัน อีกนานแค่ไหนพี่อ้ำถึงจะแบบเคาะว่าเออจะรับไม่รับ
คือพี่เอเขาทราบว่าเป็นช่วงพักผ่อนของอ้ำอยู่แล้วที่อ้ำไม่ค่อยรับงาน
อ่
อ่า
เขาก็จะปล่อยอ้ำไปก่อนบอกอย่าเพิ่งตื้อสิถ้าตื้อจะไม่เล่น
า อ๋อ
แต่ยังไงอ่ะเราก็ลองดูก่อนว่าขอเวลาเดือนหน้ากลับมาจากเที่ยวอะไรให้เสร็จแล้วขออ่านบทใช้เวลาเดือนนึงเพราะบท
เออ
อ่า
เขาจะขนาดนี้เลย
อ่าถ้าสมมติเดือนหน้าเรากลับมาแล้ว
โอ้
ถ้าอ่านบทแล้วรู้สึกว่ามีอะไรที่เราไม่ชอบ
ข้อเสนอ
ก็ไม่เล่น
ก็ไม่เล่น
แล้วถ้ากลับมาแล้วข้อเสนอมันเพิ่มขึ้น
อืม
ซองซอง
แก้บทได้
แต่ถ้ามันเอาแก้บทได้เราอาจจะคุยกันได้อะไรเงี้ยแต่เราเป็นคนไม่ค่อยชอบแก้บทมันเหมือนแบบ
เป็น
อืม
เป็นให้เกียรติคนเขียนบทเข
แบบ
อ่
า
ด้วยนิสัยอ้ำปกติแล้วอะไรเงี้ย
า
แต่ถ้าข้อเสนอมันเพิ่มขึ้นมาเราก็รู้สึกว่าตัดสินใจง่ายๆขึ้น
โอเค
เป็นส่วนประกอบดีกว่า
อ๋อโอเคโอเคค่ะ อ่าโอเค
<laughs> ไป
โอเคนะ
โอเค
ญี่ปุ่นกี่วันนะฮะเนี่ยพี่อ้ำที่ไป10
5 วันค่ะ
5 วันโอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่อ้ำ
ขอบคุณครับพี่อ้ำขอบคุณมากค่ะ
อินเสิร์ตครึ่งตัวนะคะตั้งแต่ดอกไม้